ครีมไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรดั้งเดิมมีขายมายาวนานมากเลยค่ะ ช่วยให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสดูอิ่มน้ำอิ่มฟูดูเด็กกว่าวัยนะคะ ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ บางคนสงสัยว่าทำไมร้านพี่นุชนะคะถึงราคาสูงกว่าบางร้าน เพราะพี่นุชจะบอกเลยว่าร้านพี่นุชของแท้แน่นอนนะคะ ใช้แล้วเห็นผลจริงแน่นอน ดูจากหน้าพี่นุชได้เลยนะคะ จากสภาพหน้าที่แบบดูไม่ได้เลยนะคะ จนมาขาวใสได้ขนาดนี้นะคะ เพราะใช้ครีมของแท้แน่นอน อย่ามัวแต่ห่วงเงินเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็มัวไปใช้ครีมที่มันไม่ได้คุณภาพนะคะ ตอนนี้ที่ร้านมีโปรโมชั่นด้วย ทักมาถามพี่นุชเลยนะ